สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายน หกสี่ นี้นะครับจัดขึ้นครั้งเดียววันเดียวนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน หกสี่ เวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับนะพูดถึงหัวข้อใหม่นะซึ่งแตกต่างไปจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับเมื่อ ห้าหก ครั้งที่แล้ว เรื่อง The Great Reset สองพันยี่สิบ นะครับสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินและปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้เป็นการประชุมสดไลฟ์นะครับไม่มีการบันทึกนะหรือว่าสามารถดูย้อนหลังได้ นะเป็นการประชุมนะครับที่สดจริงๆนะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดต้องการรายละเอียดนะหัวข้อปลีกย่อยก็ทักกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็น เอฟ ซี สมาชิกใหม่ในช่องผมนะเราต้องการการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะย้อนหลังซึ่งผมได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของ Big Crash นะครับแล้วทิศทางราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ถ้ารอบต่อๆไปนะครับผมมีการทำย้อนหลังนะจะแจ้งให้ทราบนะติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันนะถึงเรื่องว่า นะหากสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐชั่วคราวเนี่ยไม่เป็นจริง นะหมายถึงว่า ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ค่าของเงินเนี่ยลดลงไปไม่ใช่มาอย่างชั่วคราว แต่มันมาอย่างถาวร คำว่าชั่วคราวถาวรอันนี้ก็ยังนิยามไม่ชัดเจนแต่เท่าที่ฟังจากประธาน Federal Reserve นะครับก็มองว่าต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีนะก็แปลว่า ทางประธานเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะปล่อยให้ลักษณะเงินเฟ้อชั่วคราวเนี่ยมีระยะเวลาเป็นอย่างน้อยๆอาจจะหนึ่งปีนะถึงจะบอกได้ว่าเงินเฟ้อ นั้นชั่วคราวหรือเป็นเงินเฟ้อที่แท้จริงนะแต่วันนี้ผมมาพูดถึงสถานการณ์ว่าหากสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐชั่วคราวไม่เป็นจริงแปลว่าเงินเฟ้อที่ถาวรเนี่ยมันจะมาเนี่ย ถ้าเฟดลงมือทำ นะทำอะไรเดี๋ยวมาคุยนะครับก็แย่ คือถ้าไม่ลงมือทำก็แย่นะเพราะอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับมาเท้าความก่อนว่าปัญหาในปัจจุบันนะครับของระบบเศรษฐกิจการเงินสหรัฐเนี่ยคือการที่มีวัคซีนมาแล้วก็มีการคลายล็อกดาวน์แล้วก็มี อุปสงค์ความต้องการนะครับในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมากขึ้นสูงขึ้น รวมถึงมีเรื่องของ Stimulus Package นะครับที่เติมสภาพคล่องเงินเข้าไปในระบบมาสามรอบแล้วนะจาก Stimulus Package รอบแรก สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์รอบที่สอง เก้าแสนล้านดอลลาร์รอบที่สาม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับที่มี stimulus check แจกไปถึงมือชนชั้นกลางและล่างนะครับ ในปริมาณมากนั่นเองนะทำให้ ซี พี ไอ นะครับหรือดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับถ้านับเป็นปีต่อปีเนี่ย ซี พี ไอ สูงขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเป็น Core ซี พี ไอ Core ซี พี ไอ คือ ซี พี ไอ ที่หักในเรื่องของ อาหารและพลังงานออกไปนะครับตัวนี้ก็สูงขึ้นเหมือนกันนะสูงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไปดูที่ ซี พี ไอ ซึ่งสูงขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีเนี่ยก็เพราะว่านะมันสูงสุดในรอบ นะจะบอกว่าสูงสุดในรอบ กี่ปีอ่ะสิบสาม ปีนับตั้งแต่กันยายนของปี สองพันแปด ซึ่งเกิด Great Recession สองพันแปด นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เป็นข่าวแล้วทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจ และจะตกอกตกใจพอสมควร ในขณะที่ถ้าไปดูนะครับไอตัว ซี พี ไอ ที่เปลี่ยนแปลงเดือนต่อเดือนนะก็ปรากฏว่ามันสูงขึ้นเหมือนกันนะแล้วในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมันสูงไปถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ทีเดียวนะครับที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าเราย้อนดูตัวเลขนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยนะเขาบอกว่าตัว ซี พี ไอ มันสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในกุมภาพันธ์สูงขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และในมีนาคมสูงขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และมาในเดือนเมษายนสูงขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำการคอมพาวหรือคิดลักษณะคล้ายๆกับเงินเฟ้อทบต้นเหมือนดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่าในสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีการขึ้นของตัวเงินเฟ้อเนี่ยเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะแล้วถ้าเกิดคิดเนี่ยอัตราเดียวกันอย่างนี้นะครับโดยการคูณสามเข้าไปในช่วงเวลาที่เหลือของปีเนี่ยก็บอกว่าปีนี้มีโอกาสที่เงินเฟ้อจะขึ้นสูงเกิน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้ามันมีอัตราเร่งมากกว่านี้เนี่ยนะคุณปีเตอร์ชิฟก็คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสสูงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันยิ่งน่าตกอกตกใจ มันสิ่งนี้คือข้อมูลพื้นฐานนะที่สังคมอเมริกันขณะนี้กำลังพูดคุยกันนะสื่อกระแสหลักกำลังพูดคุยกันนะเจี๊ยวจ้าวไปหมดนะว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อกำลังจะมานะแต่ก็ยังถกเถียงประเด็นว่ามาแบบชั่วคราวหรือจะมาแบบถาวรนะผมจึงเอาเรื่องนี้มาคุยกัน ว่าเงินเฟ้อเนี่ยเปรียบเสมือนไอ้ยักษ์จินนี่ยักษ์ตัวสีฟ้าที่ออกจากตะเกียงเนี่ยมันจะมาเป็นเขาลางๆแล้วหายไปหรือมันจะมาแบบยืนตะงานนะจังก้าไม่กลับเข้าตะเกียง ซึ่งทำให้เกิดความหวาดวิตกนะเกิดความตื่นตระหนกพอสมควรนะสำหรับคนอเมริกันและนักลงทุนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นเป็นปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับคราวนี้ผมมามองว่าหากสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐชั่วคราวเนี่ยมันไม่เป็นจริงเพราะว่าไอ้ตัวยักษ์จินนี่ยักษ์สีฟ้าเนี่ยมันมาอย่างถาวรเนี่ย แล้วเฟดเนี่ยลงมือทำก็แย่ นะไม่ลงมือทำก็แย่เพราะอะไรคำว่าเฟดลงมือทำเนี่ยเป็นว่าไงครับ คือถ้าสภาวะเงินเฟ้อที่ถาวรมาจริงๆเนี่ย เฟดต้องลงมือทำคือนะอะไรที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้ นะที่การอัดฉีดสภาพคล่องเป็นระบบอะนะโดยการขยายบัญชีงบดุลของตัวเองนะครับลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์แล้วก็พิมพ์เงินพิมพ์เงินเข้าไปนะเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกับไอตัว Mortgage Backed Security เอ็ม บี เอส เนี่ยนะเฟดจะต้องหยุดทำ นะแล้วทำกลับตรงกันข้ามนะเพื่อ ป้องกันเงินเฟ้อไม่ให้มันบานปลายนะถ้าเกิดเฟดลงมือทำเนี่ยความหมายคือต้องทำแบบนี้ นั่นก็คือจะต้องทำการลดนะครับสัญญาณอันดับแรกก่อนที่เฟดจะทำคือลดในเรื่องของการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินซึ่งทุกวันนี้ นะเขายังใช้เงินเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินคือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและ เอ็ม บี เอส เนี่ยอยู่เดือนละประมาณแสนสองหมื่นล้านดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณว่าเฟดจะลงมือทำเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเนี่ยเขาต้องทำการ tapering tapering ก็คือลดการซื้อสินทรัพย์ทางการเงินลดการใช้แสนสองหมื่นล้านดอลลาร์เข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการลดขนาดบัญชีงบดุลของเขาคือคือเริ่มทำกลับกัน นะคือลดขนาดบัญชีงบดุลของเขาซึ่งทุกวันนี้เราสังเกตนะครับเส้นสีเหลืองนี่คือมันโป่งเข้าไปเรื่อยๆ นับตั้งแต่ Great Recession สองพันแปด โป่งเขาพยายามจะลดลงครั้งหนึ่งแล้วในช่วงประมาณ ปลายปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะถ้าเราเห็นนะเขาพยายามจะลดลงมาละแต่ว่าไม่ไหว พอเกิดโควิด สิบเก้า ซ้ำขึ้นมายิ่งขยายหนักขึ้นอีกนะภายในแค่ ไม่ถึงปีนะครับแล้วขยายบัญชีงบดุลขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงินเฟ้อมาเนี่ยเฟดที่ต้องทำคือนะครับลดนะการ เข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะทำ tapering หลังจากนั้นลดขนาดบัญชีงบดุลของตัวเองลงมา หลังจากนั้นแหละครับจะทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะนั่นแหละครับที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่บอกว่า ถ้าเฟดลงมือทำก็แย่เพราะว่าถ้าเกิดทำตามแบบนี้นะครับนะลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินก็คือลดการพยุงในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับลดขนาดบัญชีงบดุลตัวเองลงนะครับแล้วก็ทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย สิ่งที่กระทบคืออะไรครับสิ่งที่กระทบก็คือ เงินก่อนหน้านี้นะที่ปล่อยกู้นะครับในต้นทุนถูกๆเพราะดอกเบี้ยมันต่ำเป็นศูนย์อยู่ในกรอบ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเฟดบอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลัง ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะถ้าเงินเฟ้อมันมาแล้วอั้นไม่อยู่สมมติว่าปลายปีเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เฟดจะต้องทำกระบวนการนี้ นะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนครับมันกระทบกับพวกองค์กรบริษัทต่างๆที่เข้าไปกู้เงินนะในช่วงก่อนหน้านี้ ตอนที่ปีที่แล้วนะครับที่เจอเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็ทำการลดอัตราดอกเบี้ยลงเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นบริษัทไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ นะสถาบันการเงินองค์กรบริษัทขนาดใหญ่ หรือว่าขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยที่เข้าไปกู้เงินเนี่ยที่ดอกเบี้ยต่ำๆแล้วคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นหลังปี สองพันยี่สิบสาม แต่พอมาเจอปัญหาเงินเฟ้อแล้วถ้าเกิดเฟดกลับลำขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะดึงให้นะครับระบบการเงินนะมันทำให้ไอการใช้เครดิตสินเชื่อนะที่ไปกู้ยืมเงินมาเนี่ย อาจจะไม่สามารถจ่ายชำระได้ อาจจะดึงให้นะครับบริษัทต่างๆเหล่านี้ล้มลง และการล้มลงของมันก็จะดึงกันเป็นโดมิโนกับ พวกสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะก็ดึงกันไปทั้งระบบอย่างเงี้ยแหละครับนะภายใต้ดอกเบี้ยที่มันต่ำแล้วต้องปรับสูงขึ้น นี่คือความหมายว่า ถ้าหากเงินเฟ้อนะครับนะมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้มาชั่วคราว หรือพูดง่ายคือหากสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐชั่วคราวไม่เป็นจริง เพราะว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อมันมาแบบถาวรแล้วเนี่ยแล้วเฟดลงมือทำก็คือลงมือทำตามเนี้ย นะก็คือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็จะแย่ มันไม่ใช่แย่เฉพาะในภาคเอกชนนะครับนะที่ว่าไปแล้ว มันจะแย่ถึงเรื่องของ หนี้สินสาธารณะของสหรัฐก่อนหน้านี้นะครับนะที่ถ้าย้อนกลับไปตอนนี้ผมทำช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับปี สองพันสิบแปด นะ หนี้สินสหรัฐอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านล้านดอลลาร์ ทุกวันนี้ขึ้นไปที่ประมาณ สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐมีการใช้จ่ายขาดดุลนะครับนะทำงบประมาณขาดดุลเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกปีนะ รอบนี้ก็จะต้องขาดดุลประมาณปีละ สี่ถึงห้า ล้านดอลลาร์เนี่ยเพราะหนี้สินสาธารณะของสหรัฐก็สูงขึ้นสูงขึ้น เพราะนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกระทบกับหนี้สินสาธารณะอีกแล้ว ซึ่งอาจจะส่งให้ถึง ส่งผลถึงเรื่องความน่าเชื่อถือ นะครับของดอลลาร์ ส่งผลถึงนะครับสถานภาพของดอลลาร์ในเงินสำรองของโลกนะครับ เช่นกัน นี่คือเหตุผลว่าถ้าทำก็แย่ แล้วถ้าไม่ลงมือทำล่ะครับ นั่นคือเงินเฟ้อมาแล้วมันไม่ใช่มาแบบชั่วคราวนะมันมาแบบถาวร แล้วเฟดไม่ลงมือทำอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเฟดไม่ลงมือทำแน่นอนครับราคาของข้าวของสินค้าอุปโภคบริโภคก็สูงขึ้นนะครับ ราคาของต่างๆก็สูงขึ้นนะ มันจะทำให้ตลาดเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆคือไม่เชื่อถือนะครับในนโยบายนะครับดอกเบี้ยนะของสหรัฐนะครับมันกลไกตลาดเนี่ยหรือ Mister Market มันก็ปรับตัวของมันเองนะปรับตัวของมันเองก็คือพูดง่ายนะก็เงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้น ราคาข้าวของก็พุ่งสูงขึ้นนะครับกลไกต่างๆเหล่านี้นะมันจะกดดันให้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอาจจะ crash ลงมาได้นะที่ผมถึงบอกว่าโอกาสนะที่จะเกิด Big Crash The Bust The Burst ในปี หกสี่ นี้มีอยู่ ถ้าเงินเฟ้อตัวนี้มาอย่างถาวรจริงๆนะครับมันจะไปกดดันนะครับให้ไอตัวตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ เนี่ยโอกาสที่จะ crash ลงมามีสูงนะครับ นะ crash ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่เนี่ยนะมันสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเฟดเนี่ยกำลังเดินนะบนทางเขาเรียกว่าทางแคบๆนะเดินอยู่บนเส้นลวดนะครับซึ่งทำอะไรเนี่ยก็ดูเหมือนแย่ไปหมดเฟดลงมือทำเพื่อควบคุมนะเรื่องของเงินเฟ้อนะถ้าถาวรเนี่ยมันมาจริงเนี่ยก็จะแย่เหมือนกันเพราะว่าอาจทำให้ พวกองค์กรบริษัทต่างๆนะที่กู้มาในดอกเบี้ยต่ำนะถูกผลกระทบและจะล้มเป็นโดมิโนได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรก็ทำให้นะครับราคาสินค้าอุปโภคพุ่งไม่หยุดเหมือนกันนะและทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยลดต่ำลงสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับนะในระดับโลกในสา ในสถานภาพของเงินสำรองของโลกและทำให้กำลังซื้อนะของประชาชนคนอเมริกันชั้นกลางและล่างเนี่ยถูกผลกระทบไปด้วยนะด้วยกำลังซื้อที่ลดน้อยถอยลงนะครับนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยนะที่ไปกดดันนะทำให้เกิดความตื่นตระหนกนะเกิดแพนิคอ่ะนะตื่นกลัวตื่นตระหนกด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะ crash ลงมาด้วยนะก็เป็นปัญหาซ้ำเติมเพราะถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับไม่ว่าจะทำนะก็จะแย่ไม่ลงมือทำก็แย่เนี่ยนะเป็นเพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่ามันหลุดการควบคุมแล้วนะถ้ามันหลุดการควบคุมนะสิ่งที่ตามมาคือผู้คนเนี่ยนะจะแตกตื่น นะค่าเงินก็จะลดค่าลงนะครับนะอย่างรวดเร็วนะสิ่งที่ตามมาก็คือความวิตกกังวล นะความเครียดนะของชนชั้นกลางและล่าง นะครับมันก็จะก่อตัวขึ้นนะครับนะมันก็จะเกิดปัญหานะเกิดขึ้นเป็นประเด็นนะทางการเมืองและสังคมตามมาอีกนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคือสิ่งที่นะถ้าหากสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐชั่วคราวเนี่ยไม่เป็นจริง ไม่เป็นไปตามที่ทางประธาน Federal Reserve นะครับคุณเจอโรม พาวเวลพูดไว้นะครับนะแล้วถามว่าเฟดจะทำอย่างไรคือคือในตอนนี้เฟดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะถ้าตัวไอตัวเงินเฟ้อเนี่ยสหรัฐเนี่ยนะครับมันมาจริงๆแล้วมาแบบถาวรเนี่ย ไอยักษ์สีฟ้ายักษ์จินนี่เนี่ยมาอย่างถาวรจริงๆไม่ได้แค่มาชั่วคราวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฟดอยู่ในสถานการณ์ลำบากยากลำบาก คือเฟดลงมือทำก็แย่นะครับเพราะลงมือทำเนี่ยคือหนึ่งก็คือลดการนะครับเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินเข้าไปพยุงในตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับลดเข้าไปซื้อนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดเข้าไปซื้อ เอ็ม บี เอส เนี่ยนะมันก็จะทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะสั่นคลอนนะแล้วก็อาจจะ crash ได้เหมือนกันนะแล้วก็ต้องลดขนาดบัญชีงบดุลตัวเองลงนะครับแล้วก็เริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพวกบริษัทขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี นะที่กู้เงินมาทำธุรกิจเพราะต้นทุนมันจะสูงเกินกว่าที่เขาคาดการเอาไว้ว่า มันจะไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม ถึงจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ลงมือทำนะสภาวะของเงินเฟ้อก็จะกดดันนะครับนะให้ สินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นกดดันตลาดทุนตลาดหุ้นให้ crash ได้ลงมานะครับแล้วก็ไปกดดันนะกำลังซื้อนะของค่าเงินลดต่ำลงทำให้ดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะด้อยค่าลงอีกนะแล้วก็จะเป็นปัญหานะครับที่จะตามมานะครับซึ่งเราจะมองเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะทำอะไรอย่างไรในช่วงเวลานี้นะครับ ที่ทางธนาคารกลางสหรัฐและก็ทางรัฐบาลสหรัฐพยายามจะงัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงขึ้นมานะครับที่มันเคย decoupling ออกจากตลาดทุนตลาดหุ้นนะต้องบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่ยากลำบากจริงๆไม่ง่ายนะครับก็ติดตามดูในปี หกสี่ และ หกห้า นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเงินเฟ้อจะมาแบบชั่วคราวตามที่เฟดคาดคิดผ่านปีนี้ไปปีหน้าฟื้นหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันจะ crash หรือเปล่าในตลาดทุนตลาดหุ้นหรือในตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ